สวัสดีค่ะ วันนี้ทางร้านเรามีแม็คขอบ 15 พร้อมยาง พร้อมของแถมในราคาพิเศษ 11,900 บาท มาแนะนำค่ะ ของแถมที่เราจะให้ก็คือ แหวนกันสั่น คาลิเปอร์ น็อตแต่ง และบริการหลังการขายแบบ VIP ฟรีตลอดชาติ ไม่ว่าจะเป็นตั้งศูนย์ ถ่วงล้อ สลับยาง ปะยาง เติมลม และแถมบริการตรวจเช็คช่วงล่างฟรีตลอดเลยค่ะ สนใจเข้ามาสอบถามได้นะคะ ร้านอยู่ในบิ๊กซีอุดร โทร 095-191-5648 ค่ะ